เพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนพระราม2และเชื่อมต่อการเดินทางและการขนส่งสินค้าจากใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไปสู่ภาคใต้ กระทรวงคมนาคมได้ดำเนินการสร้างทางยกระดับบนถนนพระรามที่2เพื่อพัฒนาให้เป็นโครงข่ายทางด่วนและมอเตอร์เวย์ที่สามารถเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้นแบบไร้รอยต่อ โดยได้เร่งดำเนินการก่อสร้างให้เสร็จเพื่อให้ประชาชนได้ใช้บริการ สำหรับความคืบหน้าของโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 82 สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้วหรือมอเตอร์เวย์สาย M82 ระยะทางรวม 24.7 กิโลเมตร แบ่งเป็น 2 ช่วง คือ ช่วงทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน เอกชัย ปัจจุบันก่อสร้างเสร็จแล้ว ส่วนช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ปัจจุบันก่อสร้างคืบหน้าไปแล้ว 82.94% โดยทั้งสองช่วงพร้อมที่จะเปิดทดลองให้บริการภายในสิ้นปี 2568 โครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ระยะทาง 18.7 กิโลเมตร ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้าง คืบหน้าไปแล้ว 89.71% โดยได้เปิดทดลองให้บริการแล้ว ช่วงสะพานทศมราชัน และจะเปิดให้บริการตลอดสายทางได้ในปี 2569 และเมื่อทั้งสองโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของโครงข่ายคมนาคม จากกรุงเทพมหานครลงสู่ภาคใต้ ลดระยะเวลาการเดินทาง และช่วยแก้ปัญหาการจราจรบนถนนพระราม2ซึ่งเป็นทางเลือกในการเดินทางที่สะดวกและคล่องตัวยิ่งขึ้น